อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
ท่านผู้ชมครับการที่เราจะมีอายุเฉลี่ยเกิน100 ปีแบบ Blue Zone ครับของดรแบนบิลเดอร์ได้เนี่ย นอกจาก 5 อครบแล้วเนี่ยระบบนิเวศทั้ง 6 จะเข้ามีส่วนเสริมครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวา Sanctuary ซึ่งเป็น คอนโดมิเนียมครับ มีทั้งขายขาดและปันผล 6% นะครับ นอกจากนั้น ระบบนิเวศที่ 2 ก็คือชีวาออร์แกนิก้านะครับ ซึ่ง ให้อาหารแก่เราอาหารปลอดสารครับ ให้พี่ไก่อารมณ์ดีให้ไข่กับเรานะครับ พี่ผักอารมณ์ดีนะครับ มีโรงสีนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์พูนพร้อม ตัวที่ 3 ข้างหลังผมเนี่ยครับก็คือ ชีวเวชนะครับ ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยและชะลอวัย anti aging และ regenerate นะครับ ส่วนระบบนิเวศที่ 4 ตรงกันข้ามนะครับ เป็นรีสอร์ทรีสอร์ทก็มีชีวปยวีมีทั้งสไตล์ cottage แล้วก็ terrace ครับ เรือนที่ 5 เป็นโรงแรมครับ ซึ่งจะ เปิดให้ทันภายในเดือนธันวาคมนี้ครับเร่งสร้างกันอยู่นะครับชีวาคันทรีคลับนะฮะเป็นโรงแรมแบบ boutique hotel นะครับ เพื่อให้คนใน ระบบนิเวศเนี่ย มีทุกอย่างการให้บริการที่สมบูรณ์เต็มที่ครับตลอด 24 ชั่วโมง แต่ 5 ระบบนิเวศเนี่ย ตัว keyword สำคัญก็คือข้างหน้าผมเนี่ยฮะคือระบบที่ 6 นะครับชีวา Legend Legend คือ เป็นอาคารที่เก็บ ความทรงจำ วันวานที่หวานชื่นอยู่ครับ ผมตื่นเต้นมากเลยเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมเนี่ยเราได้ตอกเข็มที่นี่นะครับ ผมใช้เวลานานมากนะครับในการที่จะคิด ชีวา Legend นะครับ แต่เริ่มสเก็ตแบบนะครับ แบบร่างต่างๆ ขึ้นแบบ 3D นะครับ ดูภาพ 3 มิติ ดูภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับที่นี่จะเป็นที่เก็บ ของดีมีอยู่ ของ Gen X นะครับ ผมแบ่ง คน ออกเป็น 4 รุ่นครับ รุ่นแรกคือ Baby Boomer คือรุ่นคุณอาผมนะครับ ยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 รุ่นที่2เนี่ยคือ Generation X หรือ Gen X เนี่ยครับ ก็มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไปนะครับ ถึง 65 กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ ผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับ ผมผ่านวิกฤต เศรษฐกิจมาถึง 5 ครั้ง วิกฤตการเมืองครับ ผ่านความขัดแย้งนะครับ ผ่านการต่อสู้ทางความคิดนะครับ รวมถึงการสูญเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 14 ตุลา 6 ตุลา พฤษภาทมิฬนะครับ ทั้งเศรษฐกิจก็จอร์จโซลอสจากค่าเงินบาทนี่ฮะจำได้ไหมฮะ ที่หนักหนาสาหัสมากนะครับ จากกลุ่ม Gen X ก็เป็นกลุ่ม Gen Y นะ Gen Y หรือ Generation Y อายุแต่ 45 ปีลงมาถึง 25 ปี กลุ่ม Gen Y นี่ก็ สงสัย ทุกเรื่องครับ สงสัยเรื่องนั้นดีไหมไม่ดีไหม จาก Gen Y 25 ปีลงมาเนี่ยเรียกว่า Gen Z นะครับ กลุ่มนี้ เชื่อมือถือเชื่อโซเชียลมากนะครับ แต่ถ้าถามคนสี่รุ่นเนี่ยสำคัญไหมสำคัญนะครับ เพราะเขาเป็นระบบนิเวศที่อยู่สังคม Gen X อย่างผมก็จะเคลื่อนตัวไปสู่ Baby Boomer นะครับ ตอนนี้ผมอายุ59 อีกไม่นานผมจะอายุ70แล้ว กลุ่ม Gen Y ก็จะเป็น Gen X กลุ่ม Gen Z ก็จะเป็นกลุ่ม Gen Y มันก็ ทดนี้เลยครับ เพราะนั้นสถานที่นี้คือที่เก็บเกี่ยวความทรงจำของ Gen X นะครับที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไป ทุกอย่างนะครับ ผมเชื่อว่า Art of Living Gallery ครับ ไม่ว่าจะเป็น อาหารการกินนะครับ ดนตรี นะครับ เพลงเก่าๆนะครับ อาจจะเป็น cover ใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นสากลนะครับ จอห์นเดนเวอร์ อิริคแคลปตันนะครับ Bee Gees นะครับ The Beatles Elvis นะครับ หรือเพลงไทยก็อย่างสุนทราภรณ์นะครับชนินทนาครก็อยู่ที่นี่ครับ บทกวีครับ บทกวีนะฮะงานเขียนปรัชญาดีๆครับ ทุกวันนี้เราไม่อ่าน ขงจื้อละนะครับ ที่สอนเรื่องความกตัญญูรู้คุณคน ความกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ต้องมีครับ ไม่งั้นสังคมอยู่ไม่ได้ครับ ที่นี่ก็จะมี แกลเลอรี่นะครับ เพราะผมเป็นอาจารย์สอนที่มหาศิลปากรเนี่ยผมอาจจะมาสอน drawing ที่นี่ สอนสีน้ำสอนสีน้ำมัน ทุกวันนี้ผมยังเขียนอยู่นะครับ สอนถ่ายรูปนะฮะทำเซรามิกนะฮะ ที่นี่ก็ จะ play learn เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ Gen X กลัวมากเลย คือกลัวความเหงาฮะ กลัวความโดดเดี่ยวนะครับ ที่นี่ จะเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุด วันหนึ่งนะฮะเพราะหลังจากที่เราได้ตอกเข็ม ตึก 11 แล้ว เราก็ตอกเข็มของชีวาเลเจนด์พร้อมกันด้วย ดูนะครับว่าปีหน้า นะครับ ปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกๆ ปีในวันพ่อแห่งชาติเนี่ย ผมจะทบทวนย้อนหลังอีกปีเสมอครับ วันนี้ก็เป็น ช่วงของ นะอายุเยาว์เล่าเรื่องครับ 5 ธันวาคมปีที่แล้วเราทำอะไร เรามาดูปีนี้นะครับ เราเห็นการก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญนะครับตอกย้ำความเชื่อเรื่องความพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านทรงพระราชทานเป็นมรดกให้กับเรานะครับ สิ่งนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับ ตอกย้ำเรื่อง Blue Zone ของแดนบิลเดอร์ที่เราเชื่อว่าเราได้มีอายุเฉลี่ยเกิน100 ปีที่ได้ครับ แต่ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย จะไม่จริงเลยนะครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำถ้าเราไม่ลงมือตอกเข็ม นะต้องมีใครคนหนึ่งที่โชคดีคนนั้นฮะที่จะต้องตอกเข็มต้องทำ footing ก็ต้องออกแบบขึ้นมา แล้วสิ่งนี้ก็จะเป็น ของขวัญ ที่ผมจะให้สังคมไทยนะครับ ผมอยากให้มีที่เนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศครับ สังคมไทยเต็มด้วยเรื่องราวนะครับ เรื่องราวดีๆ มากมายนะครับ อาหารดีๆของคุณยายผมเนี่ย คุณยายผมทำแกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางอร่อยมากเลย คุณแม่ผมทำป่นอร่อยมากเลยนะครับ คุณย่าผมทำแกงสายบัว ใส่กะทิ ใส่ปลาทูอร่อยมากเลย ทำน้ำพริกพริกขิงอร่อยมาก ผมอยากให้เก็บไว้ที่นี่ครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ Gen Y Gen Z ได้รู้ว่าประเทศเราเนี่ยมีของดีมากๆจริงๆนะครับ มีความสุขจริงครับ พอเราได้ย้อนหลังนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงของชีวาเลเจนเนี่ย ถูกครอบภายใต้ความคิดอยู่ 2 ความคิดนะครับ หลักๆ อย่างแรกคือ serenity ความสุขสงบสันติดูดิฮะ ดูสายลมเอื่อยๆนะฮะ breeze นะครับ winter breeze เราต้องไม่เอื่อยนะ ล้อเล่นกับยอดหญ้าเนี่ยสวยจังเลยนะครับ สุขสงบสันติ เรามีเวลาได้ทบทวนได้คิด ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เราสร้างขึ้นอย่างดีเยี่ยมนะฮะ ส่วนที่สองคือ nostalgia nostalgia เนี่ย คือความทรงจำนะฮะ ทุกครั้งที่ผมมอง Porsche Boxster ถึงเขาจะมีอายุ 20 กว่าปีแล้วนะครับ เขาก็เป็นรถ ที่ผมมีความผูกพันนะครับผมชอบเขา นะผมชอบดร Porsche ครับ ผู้คิดรถคันนี้ขึ้นมา ผมชอบฟังเสียงของเขา ชอบ ความมหัศจรรย์ทางความคิดทางด้าน mechanic นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เป็นเยาว์วัยแสนสุขครับ เรื่องนี้ผมก็จะเอาโรลส์รอยของผมมาจอดไว้ที่นี่นะครับ Silver Shadow 2 นะครับ รถเบนซ์ของคุณแม่ผม ที่สมเด็จย่าเคยประทับก็มาจอดที่นี่ครับ ตอกย้ำครับว่าเรามีรากครับ เรามีรากแก้วที่มั่นคงมากเลย ไม่ยุติธรรมเลยครับที่เราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในยุค 4G 5G แล้วเราทิ้งของดีมีอยู่ไว้ข้างหลังครับ ที่นี่จะเก็บไว้ วันหนึ่ง เมื่อ Gen X จะใช้ Gen Y จะใช้ Gen Z จะใช้ จะต้องมีให้ใช้ครับ เพราะฉะนั้น ทุกวันที่ 5 ธันวาคม ผมจะคึกคักเป็นพิเศษครับ ก็เอาไว้ดูกันครับว่า วันพ่อแห่งชาติและวันชาติปีหน้าเนี่ยครับ เราจะก้าวไปถึงไหนนะครับ แต่ผมมั่นใจครับ ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่า ผมเดินทีละก้าว ทานข้าวทีละคำ ผมทำทีละเรื่องครับ แล้วทุกก้าวที่ผมเดินไปเนี่ยมั่นคงมากเลยนะครับ วันนี้สาระรู้ของคนรักบ้านเต็มอิ่มครับ เราได้ย้อนเวลาหาอดีตนะฮะอดีตงดงามเหลือเกินนะครับ เป็นพื้นฐานของปัจจุบัน อดีตดีแล้ว ปัจจุบันมั่นคงแล้ว อนาคตไม่น่าเป็นห่วงครับ อนาคตก็ดีแน่นะครับ ท่านสามารถติดตามรายการย้อนหลังคนรักบ้านได้นะครับ ทางแฟนเพจเป็นคนรักบ้านครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ขออนุญาตผมเดิน ชมความงามของที่ก่อนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ